โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมแสดงตนเป็นพุทธมามกะและเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดเสาธงทองพระอารามหลวงอำเภอเมืองลพบุรีวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ณ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวงอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพระวชิระจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมฟังพระธรรมเทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยประธานได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาและร่วมเวียนเทียนประทักษิณเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัววันวิสาขบูชานับว่าเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลกเป็นวันหยุดราชการในหลายๆประเทศอีกทั้งยังเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา3เหตุการณ์ได้แก่การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธโคดมซึ่งทั้ง3เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นตรงกันณวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะต่างปีกันชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งและเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะสำหรับการเวียนเทียนเป็นการเดินเวียนเทียนรอบปูชนียสถานสำคัญอาทิอุโบสถวิหารหรือพระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในวันสำคัญโดยใช้เทียนธูปและดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชาถือไว้ในมือและเดินเวียน3รอบขณะที่เดินรอบนั้นพึงตั้งจิตให้สงบพร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยการสวดบทอิติปิโสระลึกถึงพระธรรมคุณด้วยการสวดสวากขาโตและระลึกถึงพระสังฆคุณด้วยการสวดสุปฏิปันโนจนเวียนจบ3รอบซึ่งในปัจจุบันจะมีพิธีเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาและวันวิสาขบูชา มิสเตอร์โทนี่รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย บริษัทมโหฬารเบเกอร์ และไอคาวาน่าคาเฟ่ ร้านรุ่งรัศมี โลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.